เรามีชื่อรายการว่าอะไรคะพี่หญิง
เราจะเป็นช่อง
ค่ะ
แต่ว่าช่องของเรามันจะเป็นช่องคลอด
เด็กๆวัยรุ่นสมัยเนี่ยเก่งมากๆเลย
อย่าคิดไกลค่ะ คือเราจะ
มาสร้างรายได้ใน TikTok ไม่เท่าไหร่เดือน
รีวิวทุกอย่าง
ถูกปะ
หนึ่งก็ได้รายได้เป็นหลักล้านแล้ว
มันอยู่ที่คนดูตัดสิน ไม่ใช่ TikTok ตัดสิน ใครคิดว่า TikTok ปิดกั้นมั่ง
คิดค่ะ
ทำไมคิดว่า TikTok ปิดกั้น
รู้สึกว่าแบบพยายามทำแล้วพยายามคิดคอนเทนต์เยอะๆแล้วลงแล้ว เอ๊ะทำไมมันไม่ mass สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และมาได้รู้จักคุณเชอรี่ยูทูบเบอร์ชื่อดัง และเป็นเจ้าของแบรนด์ Glory อีกด้วย
พร้อมไหมคะฝั่งนี้ พร้อมไหมคะ
ตัวเล็กแต่ใจแกร่งมาก ๆ ดูแลและส่งต่อความรู้ให้กับตัวแทนเพียง 6 เดือนก็สามารถทำรายได้ถึง 100 ล้านบาท บรรยากาศการสอนวันเนี้ยทุกคนน่ารักมากๆอยากให้คนเรียนไปต่อยอดทำให้ได้
นำหน้า keyword เขาเรียกว่า product keyword
100%สร้างตัวตนออกแบบคลิปวิดีโอ
ได้ไหม
และการไลฟ์สดผ่าน TikTok Shop
ช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องที่
ยอดขายของตัวแทน Glory ทุกคนต้องปังมากๆ
ให้ inspire สำหรับแบบใครหลายๆคนที่อยากจะสวยขึ้นดูดีขึ้นหรือว่าแบบรวยขึ้นเก่งขึ้นคือ
แน่เลย
ก็คือจะดีขึ้นอะ
ฉะนั้นช่วงเบื่อเราก็ต้องหาจุดเปลี่ยนจุดพลิกของคลิปวิดีโอนะครับ
หากใครสนใจคอร์ส TikTok สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ
ขยี้ ขยี้แล้วขยี้อีกนะฮะ นะ